ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนของพวกเรา โรงเรียนบ้านเหนือวัดลำพะยา2เฮ้
สุขาดีมีความสุข สุขาที่ดีต้องมี5 ส สอที่1สะอาด สอที่2
สอที่สองสะดวก
สอที่3สบาย
สอที่4สุขลักษณะ
สอที่5สวยงาม
เชิญตรวจสอบห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำหญิง
สุขาดีมีความสุข
เยี่ยม
เยี่ยม